อย่างยามที่ เราสวดในโพชฌงค์ ที่พระอรหันต์ท่านป่วยไข้ไม่สบายอย่างนี้นะหรือแม้แต่พระพุทธเจ้าทรงอาพาธอย่างเงี้ย ก็พระที่ท่านยังมีร่างกายแข็งแรงท่านก็ไปกล่าวถ้อยคำอันเป็นธรรม ถูกไหมล่ะหมอ พระที่ท่านอาพาธท่านก็ฟังพระอรหันต์ท่านฟังเนี่ยไม่เหมือนเราฟัง เราฟังเราจะไม่เกิดความอิ่มใจเหมือนกับพระอรหันต์ พระอรหันต์ท่านฟังเป็นธรรมปั๊บเนี่ยมันเกิดความอิ่มใจขึ้นมาเป็นสุขขึ้นมาเลย พอมีความสุขมีความสงบตั้งมั่นโรคร้ายทั้งหลายก็คลายออกไปจากใจของท่านไป อาพาธก็ดับหายไป จะมีได้ก็เหตุผลเพียงเท่านี้หมอจะมีความปิติอิ่มใจได้เหตุอื่นไม่มี
ที่ท่านสมมติว่าท่าน จบกิจได้ยังไงเนี่ยแล้วท่านพิจารณาอีกทีเนี่ยมันก็ เป็นธรรมพิจิตไหมครับเกิดได้ใช่ไหมฮะ
แล้วก็เกิดได้ก็คือใคร่ครวญในธรรมไง
อ๋อครับ
มีสติ มีธรรมวิริยะวิริเยใช่ไหมหมอมีวิริยะคือความเพียร มีปัสสัทธิ มันก็ไล่เขามันไปอย่างนั้นมีปิติมีปัสสัทธิมีความสงบแล้วก็มีอุเบกขา ในโพชฌงค์ทั้ง7ประการนั่นแหละคือการใคร่ครวญในธรรมนั้นมันจะเกิดความสุขความสงบจนเป็นอารมณ์เดียว พอเป็นเอกัคคตารมณ์ปุ๊บ ทุกสิ่งทุกอย่างมันก็จะคลี่คลายไปหมดไม่ว่าจะมีอะไร แม้ในสมัยที่องค์เสด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่ทรงบรรลุอภิเศษสัมมาสัมโพธิญาณใหม่ๆก็ทรงอยู่ด้วยสมาปิติ ทรงประทับอยู่7วันนะแล้วก็เป็นอริยบทอีก7วันอย่างนี้ต้องหลายวาระนะ อย่างนี้ก็มีแต่ในพระขีณาสพ ท่านก็จะมีความปิติอิ่มใจก็ไม่มีกำลังมากเหมือนอย่างพระพุทธเจ้า จะมีอิ่มใจก็ตอนที่บรรลุธรรมใหม่ๆ กับตอนที่ใกล้จะ นิพพาน สองเวลาหมอเพราะตอนนั้นจะเป็นเวลาที่ใคร่ควรทำได้อย่างเต็มอัตรา คือเต็มอัตราตอนที่ตัดกิเลสขาด กับเต็มอัตราในการทบทวนเพื่อจะจิตหลุดออกจากร่างกายนี้ไปเสวยวิมุตติสุข ก็จะมีแค่ช่วงสองเวลาอย่างนี้แต่เวลาท่าน ป่วยอาพาธขึ้นมาเนี่ยตอนนั้นจะนักไข้ควรพิจารณาเนี่ยมันกำลังเนี่ยมันไม่เท่ากับตอนที่ร่างกายปกติ แต่เวลาได้ฟังผู้ที่ปกติดีร่างกายดีที่เป็นพระอรหันต์ด้วยกันได้แสดงธรรม หรือพระพุทธเจ้าเสด็จมาแสดงธรรม พระอรหันต์องค์ที่ท่านมีอาพาธท่านก็ฟังและใคร่ครวญในธรรมนั้นๆก็เกิดความอิ่มใจปิติขึ้นมาโรคร้ายก็หายไป
เขาบอกว่า องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพูดไว้ในพระสูตรอันหนึ่ง บอกว่าเทวดา ก็ดีพรหมก็ดี หรือพวกสัตว์นรกก็ดี หรือมนุษย์นี่ก็ดีเนี่ย เป็นของที่ไม่มีอยู่จริง ของที่มีอยู่จริงก็คือ พระนิพพาน อันนี้ผมสงสัยนะเพราะว่าเราก็รู้ว่าเทวดาพรหมมีจริง มนุษย์เปรตสุรกายมีจริงแต่ว่าพระองค์บอกอันนี้ไม่จริงของจริงก็คือ พระนิพพาน นั่นหมายถึงอะไรครับพี่
ก็เป็นจริงตามนั้นละหมอ โลกก็ดี มนุษย์ที่อยู่ในโลกนี้ก็ดีสัตว์ที่อยู่ในโลกนี้ก็ดี เกิดได้เพราะมีสิ่งที่ทำให้เกิด แล้วก็มีสิ่งที่ทำให้ดับ เทวดาก็ดีพรหมก็ดี ก็มาจากสิ่งที่ทำให้เกิดแล้วก็มีสิ่งที่ทำให้ดับ พรหมก็ดีก็เกิดจากสิ่งที่ทำให้เกิด แล้วก็มีสิ่งที่ทำให้ท่านต้องดับ สัตว์นรกก็ดีเปรตก็ดีอสุรกายก็ดีสัตว์เดรัจฉานก็ดีก็มีเหตุที่ทำให้เกิด แล้วก็มีสิ่งที่ทำให้ดับ ที่ใดยังมีเกิดมีดับมีเกิดมีดับไม่ได้มีอยู่จริง ไม่ได้มีสิ่งนั้นอยู่จริง มันเป็นสิ่งที่ไปเกิดแล้วก็ไปดับ ไปเกิดแล้วก็ไปดับ เฉยๆหมอ มันไม่ได้เกิดที่นั่น ไม่ได้มีอยู่ที่นั่นจริงๆมาก่อนหน้านั้น ในโลกนี้ไม่ได้มีอะไร เห็นจริงแล้วก็มีอยู่จริงเท่านั้นคือที่พระนิพพาน นอกนั้นไม่มีอะไรเลย
ครับครับอย่างนี้พอเข้าใจฮะ ทีนี้มีอีกบทหนึ่ง พระองค์พูดว่า อีกแห่งหนึ่ง ว่า ทุกๆคนที่มีชีวิตอยู่เนี่ยมีดวงจิตเนี่ย ก็คือพระนิพพานที่อยู่ที่ดวงจิตนั่นเองล่ะ ถูกใช่ไหมครับพี่ครับที่พระองค์พูดอย่างเงี้ย
นิพพานก็อยู่ที่จิต ไม่นิพพานก็อยู่ที่จิต ไม่อยู่ที่ไหน คำว่านิพพานก็แปลว่าดับ
ครับ
นิพพานคือดับ
ครับ
เราจะดับสิ่งที่เป็นทุกข์ก็อยู่ที่ใจของเราเป็นผู้ดับเราจะให้ความทุกข์อยู่ในใจของเราก็คือจิตของเราเป็นคนทำให้มันเกิด ถูกไหม นั่นไม่ว่าจะเป็นนิพพานหรือไม่เป็นนิพพานก็เกิดที่จิตที่เดียวไม่เจอที่อื่น ทั้งหมดที่มีนรก มีสวรรค์มีมนุษย์มีสัตว์เดรัจฉานมีเปรตมีอสุรกายมีพรหม เกิดที่จิตตัวเดียวที่สร้างสิ่งเหล่านี้ขึ้นมา ลาภาพเหล่านั้นที่เหล่านั้นที่เป็นเหตุเป็นทำให้เราสุขเราทุกข์เหล่านั้นไม่ได้มีอยู่จริงเลย แต่เมื่อจิตเราดับสิ่งที่เป็นความทุกข์สิ้นไปจากใจแล้วเหตุที่ทำให้เป็นทุกข์ไม่ก่อขึ้นมาอีกเลยคือตัณหามันจึงมีอยู่ที่จิตทำให้เกิดภาพขึ้นมาคือการดับแล้วก็เสวยพระนิพพานเกิดขึ้นที่จิตเรา
แต่ว่าก็ ตอนนี้เมื่อคนนั้น จิตเป็นพระนิพพานแล้ว แต่ว่า จริงๆก็พระนิพพานมีสถานที่อยู่ใช่ไหมครับที่เรารู้กัน
อ้าวมีสิหมอ เป็นอย่างนั้นสินะ
ครับครับ